ไหน ใครวะ
ไม่มี ไม่ได้มา
เนชั่นอยู่ไหนเนชั่น
ไม่มา
มติชนอยู่ไหน ข่าวสดอยู่ไหน
อยู่นี่
เขียนเข้าไปแหละไม่เป็นไรหรอกคุณจะเขียนยังไงก็เขียนมาคุณจะเอารูปอะไรใส่ลงมาไปแล้วคุณคอยดูแล้วกัน นะไอ อาบน้ำบนถนนนะไปดูทั่วโลกเข้าไปประจานอยู่นั่นทั่วโลก คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า คุณไม่อายเขาหรือไง ไกลแค่ไปฟ้องไปบอกเขาเขาก็ทำให้แล้วไปบอกใครล่ะ ไปบอกนายอำเภอโน่นไปบอกผู้ว่าโน่นบอกผมก็ได้ ทุกวันเนี่ยผมอะไรผมเห็นผมก็สั่งไปเดี๋ยวนั้นไป ผักตบตรงนั้นถนนตรงนี้เอารถไปไถเดี๋ยวนี้ผมสั่งให้หมดน่ะ แต่ผมไม่เข้าใจไอ้ถนนเส้นนี้มันอะไรกันนักหนา ฮะ บางทีมหาไทยเขาโมโหอยู่โน่น ไม่ได้โมโหท่านอะโมโหไอ้ข้างล่างมันจะโดนย้ายทั้งหมดอะ ผมคาดโทษได้หมดอะ ฟ้องมาดิฟ้องมาเรื่อย ฟ้องมา ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านอะผมจะเล่นงานไอ้ผู้รับผิดชอบข้างล่าง แล้วให้มันเดือดร้อนให้หมดเลยทั้งหมดอะ ตั้งแต่ท้องถิ่นอะไรขึ้นมาแล้วดูที่มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้านเมืองเอาเข้าไป กระบวนการก็ไม่รับศาลศาลเถินยุ่งไปหมด แต่ทุกคนต้องการประเทศไปข้างหน้าไม่รู้ไปยังไงผมไม่รู้ระบอบอะไรก็ไม่รู้ ตามใจกูตามใจใครก็แล้วกันไม่รู้เอางั้นแล้วกัน แต่ใช้ใจแบบตามใจ นะ ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะปล่อยเละดีหรือเปล่า